Hello สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนก็บอกไปแล้วนะในคลิปวิดีโอแรกนะคะว่าเราจะมาจัดอีกสักหนึ่งรอบกับเกม Caishen Wins นะคลิปวิดีโอที่แล้วนะก็ได้กำไรอยู่พอสมควรเลยนะที่600บาทนะเดี๋ยวเราจะมาย้ำรอบ2นะว่าเราจะได้กำไรหรือว่ามันจะง่อยหรือว่ามันจะ fail นะทุกคนนี่เลยนะยอดเก่าของเรา 1,609 บาทนะคะเพื่อนๆมาขอปั่นเป็นแบบ auto ก่อนเลย30รอบนะคะใน bet 20 บาทนะ คลิปที่แล้วนะคะก็ถือว่าแตกดีเอาเลิกเอาชัยเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดู ที่สมัยรีวิวย้อนหลังนะก็สามารถกลับไปดูกันได้นะคะไม่ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่ตัวไอด้านบนคลิปเลยนะคะก็ เว็บซูเปอร์เขาก็กำลังแจกเลยนะในโซนของ Slot XO นะคะ มาวายมา บังบุริเย่นะคะทุกคน ดอกนี้ก็ได้แล้วนะ70 บาทก็มานะจ๊ะดอกแรกก็ถือว่าเอาเลิกเลยนะกับเลข70นะคะวันนี้วันหวยออกนี่ว่า ใช่ไหมวะวันนี้วันหวยออกไหมวะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้วันหวยออกหรือเปล่านะทุกคน ไม่ใช่เหรอ <laughs> วันนี้ว่าแม่หวยออกจะหนีกูฟัน <laughs> พรุ่งนี้สิเนาะวันหวยออก โอ้วันนี้วันที่28 5สู <laughs> ใครมีเลขเด็ดอะไรนะคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปทำการจัดซื้อนะคะจัดซื้อจัดหานะมาครอบครองไว้นะคะเผื่อเราจะมีโชคกับเขาบ้างนะเราต้องเอาทั้งสองด้านนะทั้งสล็อตแล้วก็หวยนะคะหวยใต้ดินเราก็ต้องจัดนะเฮ้ยคลิปนี้จะติดไหมวะไม่ติดหรอกเนาะ มาทุกคนเบ็ด20 บาทนะคะ ใครมีเลขเด็ดอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปจัดนะคะ ตอนนี้เหลือ11 auto นะทุกคน โอ้โห scatter มาเหมือนจะมีลางนะลางสังหรณ์นะคะ โอ้ยหอนมาสู่ โอ้ย โอ้โหยังไม่มาเลยนะ เคเข้า โอ้โหจัดไปนะทุกคนอาแปะนอนจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย เสียดายนะทุกคนโอ้โหเริ่มหิวข้าวแล้วกลิ่นอะไรวะหอมหอม หอมมาก โอ้โห มาให้หน่อยดิอาแปะนอน คลิปนี้เหมือนจะมีลางสังหรณ์ได้เงินเลยนะทุกคน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อ 1,000 บาท เคยเข็ดแล้วนะ ซื้อ 1,000 บาทไม่ได้หาอะไรสักอย่างอะจัดไปที่ 600 บาทนะคะทุกคน bet 12 บาทนะ มันจะมีใครเคยแบบซื้อ free spin แล้ว scatter ไม่เข้าบ้างไหมวะ คงไม่มีหรอกเนาะ มีแต่เราคิดเองคนเดียว อ่ะ หมุนตัน ปิดตา ได้อยู่ คูณ10มา คูณ11 12จักรูมา คูณ14ต่อค่ะทุกคน อย่า fail นะเว้ย กูว่าแล้ว <laughs> fail นะคะทุกคน fail นะ อ่ะ จัดอีกรอบ แต่รอบนี้จะสัญญาว่าจะไม่โลภมากนะทุกคนจะไม่โลภมากนะ โลภมากย่อมเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ ทำไมรู้สึกวันนี้คำพูดเยอะจัง จะมีใครเบื่อเราไหมเนี่ย ถึงจะเบื่อแต่ก็ห้าม skip ผ่านนะคะ <laughs> 10 free spin นะคะทุกคน อ่ะ ลองหน่อยละกัน หลับตา หลับตาข้างเดียวนะ ได้อยู่ คูณ12มา เฮ้ย จะตดจะแตกดีใจหลายพอ สตาร์ทไปเลยทุกคน เลขเด็ด 1 2 แล้วแหละวันนี้ โอ้โห นี่จัดไปลูกวายเข้า เจ เจ อุ้ย ดอกนี้ก็ปังปุริเยโบบะเลยนะทุกคน 302 บาทนะจ๊ะ เอาเรื่องวันรอบนี้นะ เอาเรื่องว่ะ มา แล้วอีก8รอบสุดท้ายนะคะทุกคน 7รอบแล้ว scatter มาบ่อยมากๆเลยนะ ตื่นเต้นอะเอาดีๆ ทุนเรา 1,600 บาท แต่ก็ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้กำไรที่เราต้องการเลยอะทุกคน เอายังไงดี โอ้โห ง่วงนอนเฉย โบบะ โบบะ ดอกนี้ โอ้โห ดอกนี้บอกเลยทุกคนว่าแม่งแก้วนะคะ โบบะจริงๆนะดอกนี้ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะคะว่าจะแตกเยอะขนาดนี้กับคลิปวิดีโอที่2ของเราในวันนี้นะทุกคน โอ้โห super mega win เลยนะจ๊ะ 4,000 up อะคลิปนี้บอกเลย โอ้ 3,067 บาท แต่ก็ยังดีกว่าได้กำไร600 บาท ดีกว่าคลิปที่แล้วเนาะอ่ะ ก็ไม่ขอโลภมากละกันนะทุกคนขอหมดฟีเจอร์แล้วก็ไม่ขอซื้อต่อไม่ขอเล่นต่อขอเอากำไรแต่เพียงเท่านี้จ้ะ 4,269 บาท มาคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าบวกเยอะพอสมควรนะสำหรับกำไรของรอบนี้ที่เรามาเล่นเกม Caishen Wins ก็ถือว่าประสบความสำเร็จลุร่วงไปได้ดีกับคลิปวิดีโอที่ 2 ที่เรากลับมาย้ำกลับมาแก้แค้นนะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้มีเลขเด็ดอะไรยังไงคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะก็เอาอ่านคอมเมนต์อยู่นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วจริงๆนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ไปติดตามกันกับคลิปวิดีโอที่ 3 ของวันนี้ได้เลยจ้าบ๊ายบาย